วิธีการได้เสื้อ The Game Shirt ง่ายที่สุดนะครับ ตอนนี้เขาเพิ่งเริ่มพอดีฮะ ไปเลยฮะ ตอนนี้ your position in line อยู่ที่ หนึ่งร้อย นะฮะ ถือว่าเข้ามาเร็วนะฮะ เดี๋ยวต้องรอสักพักหนึ่งนะฮะ ถึงจะได้ไอเทมมาเนาะ เหลือหนึ่งนะฮะ โอเคครับ ได้เข้าเรียบร้อยแล้ว โอ้โห คนเต็มเซิร์ฟเลยนะฮะ โอเคฮะ โหลดเรียบร้อยแล้ว มี Star Creator คนหนึ่งเข้ามาฮะ ก็คือ No Data ซึ่งไม่แน่ใจว่า No Data อีหยัง เสื้อที่เขาแจกก็คือเสื้อไอ้นี่ฮะ สีเขียวนะฮะ Nightly Ninja Jersey นะครับผม นี่นะฮะ พร้อมกับนักไลฟ์ตรงนี้เขากำลังหันหัวอยู่เนาะ ก็มีแค่นี้แหละครับ จบคลิปฮะ แล้วคุณก็จะเห็นตัวผมอยู่ในไลฟ์เหมือนกันนะฮะ นี่ฮะ กำลังจ้องตัวเขาอยู่เลย เนี่ย เดินไปด้วยนะฮะ โอเคครับ สุดยอดครับ